รถที่โจรจะเลือกขโมยเป็นรถที่ขายง่ายแล้วได้ราคา
ต้อง
นี่คือ
คา
ห้า รุ่น ห้า เป้าที่ถูกเล็งอันดับ
อัน
ห้า Yamaha Grand Filano โดยเฉพาะสีขาวเบาะแดงตัว เอ บี เอส แต่ถ้าทิ้งกุญแจไว้ที่รถไม่ได้ล็อกคอโจรชอบหมดทุกสีครับอันดับ
ไม่ โจ อัน
สี่ พี่มิตรก็ต้องการ แต่ปริมาณรถมันน้อยขโมยไม่ได้มากคือ
ตัน เลย นั่น
Honda Giorno ระวังระวังกันไว้หน่อยนะครับถ้ารถหายแล้วอยากออกใหม่ชั่วโมงนี้หารถไม่ง่ายเลยจริงๆ
ระ ใหม่
อันดับสาม
จริง
รุ่นนี้เขาบอกว่าโจรชอบส่งออกคลิก
นั่นคือ
ร้อยหกสิบออเดอร์ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำอันดับ
ออ
สอง คือสุดยอดรถเกียร์ใจตลอดกาลของสายเขมรเวฟ
ขวัญ คือ
ร้อยยี่สิบห้า สีขาว เมื่อก่อนขาวแดงก็ชอบ ตอนนี้เป็นขาวน้ำเงินก็ยิ่งชอบ จะว่าไปเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ขโมยค่อนข้างง่าย พี่ๆที่ขับรุ่นนี้อยู่ระวังกันหน่อยนะครับ ก่อนจะไปที่อันดับหนึ่งหากใครสนใจออกรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อ
หาก ป๊อป
ราคาเป็นธรรม มีบริการทำเอกสารถึงบ้านส่งรถถึงที่ อันดับหนึ่งยังต้องเฉลยอยู่ไหมครับ ไม่ต้องทายยังไงก็ถูกคือ
นั่น
Honda พี ซี เอ็กซ์นี่คือเป้าใหญ่ของสายมิจฉาชีพ
นี่
เอาไปขายแล้วได้ราคาดีเหลือเกินยิ่งตอนนี้เทาลัมโบราคาโบ๊ะบะดีมาก
เอา ยิง รา
รถมอเตอร์ไซค์หายค่อนข้างง่าย
มาก
แต่ถ้าออกรถกับที่ popmocyc เขามีประกันรถหายแถมให้เกิดเหตุ
หาก